ครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระนิษิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีทรงเยี่ยมโรงเรียนประถมะศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิ่งลู่เซริทนทรที่เมืองเหมียนหยางสาธารณรัฐประชาชนจีน วันที่9เมษายนพุทธศักราช2567เวลา8นาฬิกา30นาทีตามเวลาท้องถิ่นของนครเชิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย1ชั่วโมงสมเด็จพระนิธฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพรตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งสเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปโรงแรมฟูลเลอร์จิ๋วโจอินเตอร์เนชั่นแนลเมืองเหมียนหยางใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมง30นาที เมื่อเสด็จพระราชด,ดำเนินถึงนายเฉาลี่จุนเลขาธิการคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำเมืองเหมียนหยางเฝ้าทูลอองพระบาทกราบบังคมทูลแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานความช่วยเหลือมน,น,นุษย์เฉวนและเมืองเหมียนหยางมาโดยตลอด เสด็จพระราชดำเนินเยือนเสฉวนครั้งนี้เป็นครั้งที่10มีโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องระหว่างโรงเรียนจิรลดากับโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนยางเสียนเฟิงลู่ซรินทรดดำเนินไปได้ด้วยดีมีการแลกเปลี่ยนและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างใกล้ชิดเป็นโครงการที่ดีเป็นตัวอย่างการใช้การศึกษาและเยาวชนส่งเสริมความเข้าใจซึ่งกันและกันสร้างมิตรภาพระหว่างประชาชนสองฝ่าย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้เลขาธิการคณะกรรมการพรรคอมมิวนิสต์จีนประจำเมืองเหมียนหยางตั้งพระกยาหารกลางวันถวายเวลา13นาฬิกา15นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเสียนเฟิงลู่เซรินทรน นายหวังเสี่ยวซงรองนายกเทศมนตรีเมืองเหมียนยางและนายเทียงยงพ่วมในการโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนยางเฉียนเฟิงลู่เซรินทอนพร้อมด้วยครูและนักเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับสเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินเยืองงยนอำเภอเป่ยชวนเมืองเหมียนยางเมื่อวันที่4เมษายน2552 ทอดพระเนศสภาพบ้านเมืองโรงเรียนสถานพยาบาลหักพังเพราะแผ่นดินไหวเด็กไม่มีที่เรียนจึงมีพระราชดำริที่จะช่วยเหลือให้เด็กๆมีที่เรียนพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และมีพระราชดำริให้ก่อสร้างโรงเรียนให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อให้นักเรียนที่เดือดร้อนมีที่เรียนเร็วที่สุดการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ในเวลาเพียง6กเดือนด้วยความร่วมมือของทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายจีนรัฐบาลเมืองเหมียนหยางและคณะครู ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณจึงขอพระราชทานพระราชานุญาตตั้งเชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลูเ่เซรินโทนให้จารึกไว้ในประวัติความสัมพันธ์อันยาวนานของจีนกับไทยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชด,ดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดโรงเรียนประถมศึกษา,าเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่เซรินทอนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่8เมษาย,ยน2553และเสด,ด็จพระราชด,ดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนแล้วในปี2554และปี2561ทอดพระเนตรเห็นโรงเรียนสวยงามและเจริญขึ้นมากพระราชทานพระราชวาทในฐานะผู้ใหญ่ให้นักเรียนขยันเรียนรู้จักสังเกตมีน้ำใจต่อผู้อื่น 女士们、先生们、啊老师、家长、小朋友、大家好。ก็กกกกกขอให้วันนี้ก็ยินดีที่ได้มาที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งเตรียมตัวจะมาหลายครั้งจะก,ก่อนหน้านี้แต่ว่าเกิดมีโรคระบาดจึงมาไม่ได้พอมาได้ก็คิด เตรียมตัวมาที่นี่ทันทีเพราะคิดถึงทุกทุกคนากานที่ทั้งเด็กๆที่โรงเรียนนี้และที่โรง,งเรียนจิรดาได้มาร่วมมือกันได้มาพบปะรู้จักกันนั้นเป็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายเพราะเด็กเด็กนี้ถ้าได้รู้จักกันเรียนรู้วัฒนธรรม ซึ่งกันและกันต่อไปในอนาคตเมื่อเติบโตขึ้นก็จะได้พึ่งพาอาศัยกันและมีเเ่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากในชีวิตครั้งนี้ก็ขอว่าให้ความคิดอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมที่คุณย่าจะกล่าวกับเด็กๆคือเด็กทุกคนถ้า รักความก้าวหน้าก็ต้องมีความขยันแข็งไปรู้แล้วเธอก็ต้องตั้ง,ง,งใจท่างจะเป็นสังเกตร,รู้จักสังเกตและ,ะมีน้ำใจต่อผู้อื่นสีอย่างนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จในโอกาสนี้ก็ขอ ให้ทุกๆท,ท่านที่มาในที่นี้มีความสุขมีความแข็งแรงทั้งกายและใจคิดอะไรให้สมปรารถนาทุกประการ โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่เซียรินทอนเป็นโรงเรียนประถมศึกษาแห่งแรกของสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เปิดสอนวิชาภาษาไทยปัจจุบันจะสอนวิชาภาษาไทยเป็นวิชาบังคับในชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึง6และสอนวิชาภาษาไทยนอกเวลาเรียนให้ผู้ที่สนใจเรียนภาษาไทยในชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3มีศูนย์การเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีนไทยเป็นห้องนิทรรศการพระราชประวัติสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีมุมอ่านหนังสือภาษาไทยและจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนออนไลน์ระหว่างจีนไทยและมีห้องเรียนภาษาไทยหนึ่งห้องปัจจุบันมีนักเรียนเรียนภาษาไทยประมาณ852คนโอกาสนี้ทรงพระอักษรผู้กันจีนว่าอี้ฉีเชียงเวยหลายมีความหมายว่าร่วมกันมุ่งสู่อนาคต พระราชทานโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนยางเซียนฝึงลู่เซียรินทรในปี2554โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนยางเซียนฝึงลู่เซียรินทรและโรงเรียนจินลดาลงนามในเ o u มเรื่องการแลกเปลี่ยนนักเรียนให้มีขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้นักเรียนทั้งสองโรงเรียนได้เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมของกันและกัน นักเรียนเหล่านี้จะเป็นยุวทูตช่วยสารสัมพันธ์อันเดียระหว่างเยาวชนไทยจีนให้แน่นแฟน้นรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่อไปในอนาคตเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่มั่นคงยั่งยืนอย่างรากลงในสังคมของทั้งสองประเทศตลอดไปในอนาคตโรงเรียนมุ่งที่จะพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมถึงการจัดกิจกรรมเผยแพร่ภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในวันสำคัญต่างๆ เพื่อเป็นสะพานเชื่อมมิตรภาพและสร้างอนาคตไปด้วยกันเวลา19นาฬิก30นาทีสมเด็จพระกนิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพระตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองโรงแรมเดอะริสทาตันเึิงตูพระราชทานพระราชวโรกาศให้หนายหวนเฉียงผู้ว่าราชการมณฑลเสฉวนเฝ้าทุลลอองพระบาทในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนนครเึิงตูมณฑลเสฉวนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองนนเหมียนหยางมณฑลเสฉวนทําให้ทราบว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติแล้ว ต้องช่วยกันหลายด้านการศึกษาเป็นเรื่องสําคัญจึงทรงทําก่อนส่วนที่ได้เพิ่มคือเยาวยชนนักเรียนนักศึกษาได้รู้จักกันสนิทกันช่วยเหลือเจือจุนกันแผ่ไปถึงผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องด้วยเป็นการสร้างสะพานทางวัฒนธรรมเกื้อกูลกันและสร้างอนาคตไปด้วยกันการสร้างโรงเรียนไม่ได้เป็นเพียงสถานที่หรือสิ่งก่อสร้างไม่มีชีวิตแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้มีชีวิตด้วยการศึกษา การส่งนักเรียนแลกเปลี่ยนเป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ความคิดโรงเรียนจึงเป็นแหล่งเพาะคนรวมคนให้มีความรู้มีคุณธรรมประชาชนจะมีคุณภาพเ็าด้วยการศึกษา<ม>การเรียนการศึกษาให้ดีต้องตั้งใจเรียนรู้รู้จักสังเกตรู้จักจัดเวลาจึงจะมีบุคลากรที่มีความรู้มีคุณธรรมมีความคิดที่ดีงามก้าวหน้าไปพัฒนาประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเชิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าเิี่ยงของแก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงในพื้นที่อำเภอรืรอเสาะจังหวัดนาราธิวาส ที่บ้านเลขที่220หมู่ที่15ตำบลนาจหล่วยอำเภอนาจหลวยจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภทธิ์ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแตกราสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหาร,ราปราะคองสุทนังที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงกำลังคน ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน4613หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน46ขณะตรวจการจัดทำซุ้มประตูในพื้นที่บ้านกำปงบูเก็ตหมู่ที่7ตำบลบาตงอำเภอรือสาะจังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดบริเวณถนนสาย4664067บ้านบลูกาฮิเลหมู่ที่6ตำบลบาตงอำเภอรือสาะจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่7เมษายน2567การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาทิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานประคองอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่บ้านเลขที่105ทับ1หมู่ที่7ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดกล้าโปรโดกระหม่อม ให้นายรัฐพลนาราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเชิญตักร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานวิทยาปวงงามที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกันที่เกิดขึ้นที่อำเภอร,รือสอจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่7เมษายน2567การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความเลื่มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารปราวิทยาอย่างหาที่สุดมิได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรมเขียวผู้วาราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่จ่า X, สิบเอกศักประพีเพชรเรือนทองอาสาสมัครทหารพรานอนันต์บอราเฮงอาสาสมัครทหารพรานเปาซีเจเตและอาสาสมัครทหารพรานมาร์โกเซอมาเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงกำลังพลชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน4 6 1 3หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน46เหตุเกิดบริเวณถนนสาย4 0 6 7บ้านบลูกาฮิเลหมู่ที่6ตําบลบาตรตงอําเภอรืรอเสาะจังหวัดนาราธิวาส เมื่อวันที่7เมษายน2567และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจหน้าที่ทั้ง4คนรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชพัฒวไลอลงก์กรในพระบรมราชูปถปัมภ์เป็นวันที่สองวันนี้พลเอกดาพงรัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชพัฒวไลอลงกรกรในพระบรมราชูปถปัมภ์เป็นวันที่สองวันนี้องคมนตรีได้รับฟังการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยด้านกิจการนักศึกษาจากคณะผู้บริหารทั้งระดับมหาวิทยาลัยและระดับคณะ เพื่อยกระดับและพัฒนางานกิจการนักศึกษาทั้งด้าน Hard Skill และ Soft Skill ที่มีความจำเป็นในศตวรรษที่21ควบคู่ไปกับความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยรวมทั้งการอำนวยความสะดวกด้านทุนการศึกษาสวัสดิการและงานธุรการต่างๆตลอดการเรียนในมหาวิทยายลัยนอกจากนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยายลัยราชภัฏ นับตั้งแต่ปี2560จนถึงปัจจุบันและรับฟังความคิดเห็นด้านต่างๆจากคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชพัฒวลวไลอลงกรณในพระบรมราชูปัมกว่า500คนช่วงบ่ายเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการยกระดับกิจกรรมนักศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยมีนายกองค์การนักศึกษาประธานสภานักศึกษาและนายกสโมสรแต่ละคณะ เพื่อนำเสนอแนวคิดในการจัดก,กิจกรรมและวิธีบริหารสวัสดิการให้ตอบโจทย์ตรงตามความต้องการของนักศึกษาจบข่าวในพระ,าะาาราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ